จัดเลยพี่น้องเนี่ย เขื่อนน้ำมันนี่เอาไว้ทำไม ยิงให้แตก ให้มันตายให้หมดซะ ไอ้พวกไทยสยาม
เกลียดประเทศไทย ผมเกลียดคนไทยทั้งประเทศ พวกคุณยิ่งทำให้ผมยิ่งเกลียดพวกคุณมากขึ้น
เป็นยังไงล่ะน้องเฮงซวย คนเก่งเป็นยังไงล่ะ ร้องไห้ทำไมล่ะ พี่ชายตุยเหรอ <laughs> บอกแล้วนะ อย่าอวดเก่งนะ บอกแล้วอย่าอวดเก่ง กระสุนไทยนะมันไม่ปราณีใครนะน้องเฮงนะ คนเก่งอ่ะมักจะกินข้าวพานธูปกันทั้งนั้นแหละ <laughs> เมื่อวานนี้ยังสั่งคนเขมรอยู่นะ บอกว่าจัดเลยพี่น้องจัดเลยนะ ถล่มเขื่อนมันเลย เอาให้ตุยหมดเลยคนสยาม ทีนี้เป็นยังไงล่ะ ตุยก่อนเขาอีกนะ <laughs> คนห้าวมักจะกินข้าวพานธูปนะน้องเฮงนะ เป็นยังไงล่ะ แบบนี้เขาเรียกว่ากรรมไหมเนาะ อยากจะถล่มไทยนะ อยากจะให้น้ำท่วมประเทศไทย อยากจะยิงเขื่อนคนไทยนะ หวังให้คนไทยเนี่ยตุย สุดท้ายตุยเอง แหม ขนาดพี่ชายที่เป็นทหารยังตุยอ่ะน้องเฮง คิดเอาอ่ะ แล้วน้องเฮงที่เป็นรปภ.นะ ถ้าไปเป็นทหารน่ะ จะอยู่ได้กี่วิอ่ะ คิดเอา <laughs> ไม่อยากจะพรรณนาเลยนะครับทุกคนนะ ไอ้เฮงซวยเนี่ยนะครับ มันบอกว่าถ้ามันได้ไปเป็นทหารเมื่อไหร่เนี่ย มันจะยิง มันจะเล็งปืนเนี่ยนะครับ มาที่เขื่อนประเทศไทยนะครับ เขื่อนภูมิพลน่ะนะ มันจะเล็งมาใส่เขื่อนประเทศไทยนะครับ อันดับแรกเลย เพราะว่ามันโกรธ มันเกลียดคนไทยมากนะ ล่าสุดครับทุกคนนะ ยังไม่เป็นทหารเลย พี่ชายเขาเนี่ยที่เป็นทหารเนี่ย ที่เป็นแนวหน้าเนี่ย ตุยเย่ซะแล้ว ตอนแรกไอ้เราก็จะสงสารนะน้องเฮงนะ ไอ้เราก็จะสงสารน้องเฮงนะ แต่น้องเฮงปากเปาะเลาะร้ายเกินไปนะ อยากจะถล่มเขื่อนคนไทย อยากจะทำลายเขื่อนคนไทยอะนะ หวังจะเอาชีวิตคนไทยอะ เราก็เลยไม่สงสารนะน้องเฮงนะ ขอโทษแล้วกัน <laughs> นะ ถ้าคนไทยเห็นคลิปน้องเฮงอ่ะ เขาจะถามยังไงรู้ไหมน้องเฮง ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ นะครับทุกคนนะเมื่อวานนี้ยังขู่อยู่เลยนะเขาบอกว่าจัดเลยพี่น้องจัดเลยนะไปถล่มเขื่อนมันเลยนะครับนะเขาบอกว่าถล่มเขื่อนเนี่ยจบทีเดียวเลยนะคนไทยเนี่ยตุยหมดมันบอกถ้าเขื่อนไทยแตกเนี่ยนะล่าสุดทุกคนร้องไห้ซะแล้วนะครับทุกคนไม่ถึงวันนะ <laughs> ผ่านไปไม่ถึงวันนะครับทุกคนนะตุยเย่ซะแล้วนะพี่ชายที่เป็นแนวหน้าบอกแล้วของขลังน่ะนะคาถาเขมรน่ะมันกันกระสุนไม่อยู่หรอกนะแล้วก็กระสุนไทยเนี่ย ก็รู้จักแบบ เคารพเจ้าของอะนะซื่อสัตย์ต่อเจ้าของนะมันไม่ได้ปราณีนะว่าไอ้นี้พี่ไอ้เฮงนะไอ้นี้พ่อไอ้เฮงนะไอ้นี่นะไอ้เฮงนะมันไม่ได้ปราณีนะมันก็ไม่ได้บอกด้วยว่าขอทางหน่อยนะจะไปทางนี้อ่ะ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูคลิปไอ้เฮงนะครับไอ้เฮงซวยเนี่ยตอนมันออกมาขู่คนไทยนะครับมันออกมา มันบอกว่าจะไปเป็นทหารนะครับเสียดายที่มันไม่ได้เป็นทหารมันบอกถ้ามันเป็นทหารเนี่ยมันจะถล่ม ปลายกระบอกปืนเนี่ยถล่มมาที่เขื่อนประเทศไทยทุกคนไปดูครับไปดูสภาพมันนะถ้ามันเป็นทหารมันจะอยู่ได้กี่วิทุกคนคิดว่าคอมเมนต์มาสิ <laughs> มันจะอยู่ได้5วิไหม10วิไหมทุกคนคอมเมนต์มาสิครับทุกคนนะไปดูคลิปมันครับ
จัดเลยพี่น้องเนี่ย เขื่อนน้ำมันนี่เอาไว้ทำไม ยิงให้แตกให้มันตายให้หมดซะไอ้พวกไทยสยาม อย่าให้มันอยู่ในโลกนี้จัดไปเลย ยิงแตกเลย เขื่อนน้ำมันเนี่ยมีกี่จุดล่ะจัดเลย อย่าเก็บไว้ ไอ้เชี่ย แม่ง ดีนะที่กูไม่ได้เป็นทหาร ถ้ากูจะเป็นทหารกูอยู่ทางบุกนี่นะ กูหันหน้าปืนอะ ไปทาง เขื่อนน้ำมึงแหละ เอาแรกเลยอันแรกเลยอะกูไม่ต้องไปยิงไปทางไหนเขื่อนน้ำมึงนี่เรียบร้อย กูเอาแค่ลูกใหญ่ลูกเดียวเลย มึงนี่ไม่มีทางที่ไปรอดเลย ครึ่งประเทศอะอาจจะทั้งประเทศก็ได้ ตายอย่างเดียวไทยสยามอะ ตาหักเขื่อนน้ำมึงถ้าหักแล้วนี่มึงเรียบร้อยมึงไม่มีทางไปไหนได้หรอกมึงไม่รอด
เกลียดประเทศไทย ผมเกลียดคนไทยทั้งประเทศ พวกคุณยิ่งทำให้ผมยิ่งเกลียดพวกคุณมากขึ้น
แหมเพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าญาติน้องเฮงเนี่ยมักกินข้าวผ่านธูปอะเนาะเกลียดคนไทยไม่ชอบคนไทย <laughs> ก็เกลียดละสิเนาะโดนกระสุนนะเนาะก็ต้องเกลียดละสิจะให้รักยังไงล่ะพี่ชายตุยทั้งคนนะเนาะ น้องเฮงลองจุดธูปถามพี่ชายสิ ถามว่าอร่อยไหมกระสุนไทยอ่ะอร่อยไหมลองถามสินะ น้องเฮงลองถามว่าชีวิตการเป็นทหารเนี่ยมันสบายไหมนะ ทำไมไม่บอกพี่ชายอ่ะว่าให้ถล่มเขื่อนอ่ะ แหม ยังมีหน้ามาพูดอีกนะน้องเฮงว่าถ้าตัวเองเป็นทหารเนี่ยจะยิงเขื่อนไทยเป็นอันดับแรกนะ ก็ดูสภาพพี่ชายก่อนแล้วกันนะน้องเฮงนะ เป็นรปภ.นะมันดีแล้วนะเฮงนะ เป็นรปภ.นะมันดีแล้วนะ ถ้าเป็นทหารน่ะจะอยู่ได้ไม่ถึง5 วิน่าจะบอกให้นะ ทหารไทยเนี่ยเขาไม่ได้ไว้หน้าศัตรูนะ เขาไม่ได้เห็นศัตรูเป็นมิตรนะ <laughs> โกรธนะเนี่ยทุกคนนะ น้องเฮงมันโกรธนะเนี่ย เดี๋ยวมันไม่พอใจนะเนี่ย เดี๋ยวมันก็มาด่าผมอีกนะครับทุกคนนะ อย่าโกรธเลยนะน้องเฮงนะ อย่าโกรธเลยนะ เราเพียงอยากบอกน้องเฮงว่าอะไรที่ไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูดนะ จะไปถล่มคงถล่มเขื่อนน่ะ ไม่ต้องพูดนะน้องเฮง เวลาอย่างนี้แหละนะ เวลาพี่ชายตุยเนี่ย ก็ไม่มีใครสงสารน้องเฮงนะ เพราะว่าน้องเฮงปากดีอะ <laughs> ถ้าน้องเฮงไม่ออกมาด่าคนไทยอะนะ ไม่ออกมาแช่งคนไทยอะว่าให้คนไทยตุยน่ะนะ เขาอาจจะใส่ไอ้เนี่ยใส่อะไรนะ ใส่กระป๋องไปให้นะ เวลาพี่ชายตุยเนี่ยคนละบาท2 บาทอาจจะมีนะน้องเฮงนะ แต่น้องเฮงปากดีอะ น้องเฮงก็ไม่ได้สักบาทนะ <laughs> โอเคทุกคนนะ คิดเห็นอย่างไรครับทุกคนนะ กับน้องเฮงซวยคนนี้ครับ คอมเมนต์มาครับทุกคน เดี๋ยวมันโกรธครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับทุกคนนะ เดี๋ยวจะไปตามดูน้องเฮง ตอนนี้สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากปากดีล่าสุดร้องไห้ทุกคน เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ